สวัสดีครับเพื่อนๆผมลุงแฟล็กตัวอ้วนนะครับ วันนี้เลิกงานดึกครับ เอ่อวันนี้เป็นวันจันทร์แต่ผมเลิกงานดึก ก็เลย ทำคลิปไปดึกตอนนี้ง่วงนอนมากแต่ก็อยากทำ คลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก็เลยเอาแบบง่ายๆอ่าสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ ตะกรุด หนำเลี๊ยบ หลวงปู่คำพันธ์นะครับ หลวงปู่คำพันธ์ คือพระ ที่ เอ่อ เป็นพระเกจินะครับอยู่ที่จังหวัดนครพนม ท่าน เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ตัวท่านเอง เป็นที่นับถืออย่างมากนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ในประเทศลาว คนไทย หลายคนก็ ในสำหรับภาคอีสานเองนะครับก็ รู้จักท่านนะครับ ผมก็คิดว่า ใน ทั่วประเทศไทย ในคนที่ สะสมพระเครื่อง หรือวัตถุมงคลวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ก็น่าจะรู้จักท่านนะครับหลวงปู่คำพันธ์ ท่าน อยู่วัด ธาตุมหาชัยนะครับอำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม นี่ตะกรุดนี้เรียกว่าตะกรุดหนำเลียบ เป็นตะกรุดที่ ท่านสร้างขึ้น สำหรับแจกลูกศิษย์ครับ ในสมัยก่อนท่าน จะแจกลูกศิษย์เป็นคนๆไปนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคนนั้น จะทำอาชีพอะไรหรือยังไงท่านก็จะแจกเป็นรายบุคคลก็เสกให้เป็นคนๆไป แต่ระยะหลังก็ลูกศิษย์เยอะขึ้นนะครับ ก็ลบเล้าท่าน ขอตะกรุดมากขึ้น ท่านก็เลยเสกแบบ เรียกว่าเสกพุทธคุณรวมผมให้คำนี้ดีกว่าครับก็คือรวมหลายๆอย่าง ในนี้ พุทธคุณนะครับที่ได้ยินกิตติศัพท์มาก็ ครบเครื่องครับ เรื่องของ ยิงปืน ถ้าโดนยิงนะครับ ก็คือยิงไม่ออกถ้าระยะประชิด ที่ใน เรื่องที่เขากล่าวขานกัน ถ้ายิงไกลจะยิงไม่โดน ถ้าโดนระเบิดสะเก็ดระเบิดโดนแต่ไม่เป็นอันตราย ตะกรุดนี้มีข้อห้ามอยู่สองอย่างครับ หนึ่ง เวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ ให้ถอดออกจากคอ สอง ห้ามกินของที่เขาไม่กินกัน เช่น เนื้องู เนื้อหมา แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะแย้งว่าผมกินเนื้องูเนื้อหมา แต่โดย โดย เรียกว่าไงในของพระพุทธเจ้าที่ว่าท่าน เอ่ อ เคยเกิดในสัตว์นะครับเขาจะถือกัน ท่านเคยเกิดเป็นงูเกิดเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ควรจะไปกิน เราเรากินอาหารธรรมดาดีกว่ากินเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ย กินไก่กินหมู ปกติไป อันนี้คือข้อห้ามสองข้อของท่านนะครับ ดอกนี้ผม น้องชายที่ทำงานนะครับแบ่งให้เช่า เขาก็เป็นคนนครพนมเลย โดยกำเนิด เรียกว่าตะกรุดนี้แท้แน่นอน แท้แน่นอน เขาก็มีความพอเขาได้มาจาก ญาติพี่น้องของเขา เพื่อนๆลองชมดูครับ นี่คือเชือกเชือกอะไรลองชมดู นี่ครับเป็นเชือก เอ่อ ไม่ใช่เชือกแบบไนล่อนนะครับไม่ใช่เชือกไนล่อน ธรรมชาติด้านในอันนี้ คือผมจะส่องให้ดูนะครับตะกรุดอยู่ด้านในเดี๋ยวเราพลิกด้านนี้ ดอกนี้ผมวัดความยาวก็ ประมาณ สองจุดหก นิ้วนะครับที่วัดความยาวได้ ถ้าท่านใด ไม่รู้จักหลวงปู่คำพันธ์ หรือว่าอยาก search อยากหาข้อมูลมากขึ้นก็ลอง search ใน Google ดูนะครับ ตะกรุดหนำเลี๊ยบหลวงปู่คำพันธ์ ลอง search ดูนะครับ จังหวัดนครพนม วันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ฝากติดตามชม กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบพระเครื่องของผมก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เหมือนปลายเชือกมันจะขาดเลย น่าจะเรียกว่าเชือกปอนะผมมองว่าเชือกปอ อ่าวันนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม